เรียนผู้ใหญ่ทุกหมู่บ้านจากคืน วันพฤหัสบดีที่ 28 เมษายน 2565 ที่ผ่านมาได้เกิดพายุลมแรงสร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชน ตามหลักเทศบาลต้องดำเนินการรายงาน ให้นายอำเภอจังหวัดทราบภายใน 24 ชั่วโมง จึงขอความอนุเคราะห์ยังท่านได้สำรวจความเสียหายพร้อมภาพถ่าย และรายชื่อของผู้ได้รับความเสียหายเข้ามายังเทศบาลเพื่อจะได้รายงานอำเภอต่อไป จากนั้นเจ้าหน้าที่เทศบาลจะออกสำรวจเป็นลำดับต่อไป โดยงานป้องกันเทศบาลตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ข่าวคืบหน้าความเสียหาย จะนำเสนอข่าวมาให้ทราบในครั้งต่อไป สวัสดิ์ คือพิมาย ผู้สื่อข่าว บ้านผือทีวีนิวส์รายงาน